สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาเรียนประโยคภาษาจีนที่เอาไว้ใช้สั่งอาหารและเครื่องดื่มกันค่ะ你要吃什么你要点什么คุณจะกินอะไร หรือคุณจะสั่งอะไร你要喝什么饮料
คุณจะดื่มเครื่องดื่มอะไร ตัวอย่างการตอบนะคะ
我要吃我要点ฉันจะกิน หรือว่าฉันจะสั่งนะคะ แล้วก็ใส่ชื่ออาหารไว้ข้างหลัง我喝ฉันดื่ม หรือว่าบางครั้งจริงๆ ก็ใช้คำว่า我要喝ก็ได้เหมือนกัน ฉันจะดื่ม แล้วก็ใส่ชื่อเครื่องดื่มข้างหลังได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างประโยคการใช้จริงๆกันค่ะ ถ้าสมมติมีคนถามเราว่า你要吃什么你要点什么คือคุณจะกินอะไร หรือคุณจะสั่งอะไรนะคะ我要吃酸辣虾汤ฉันเอาต้มยำกุ้ง หรือจะลองใช้คำว่า点ที่แปลว่าสั่งนะคะ我点绿咖喱鸡肉ฉันสั่งแกงเขียวหวานไก่ก็ได้เหมือนกันค่ะ ต่อมาเรามาดูวิธีการสั่งเครื่องดื่มกันค่ะ你要喝什么饮料
我要一杯泰式奶茶。ฉันเอาชาไทยหนึ่งแก้ว
หรือ我喝美式咖啡好了ฉันดื่มอเมริกาโน่ดีกว่า ตอนนี้ทุกคนก็สามารถที่จะสั่งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มได้แล้วนะคะ ใครสนใจที่อยากจะเรียนภาษาจีนตั้งแต่ปูพื้นฐานพินอินหรือสนทนาเบื้องต้นกับพี่มิวนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ